กราบสวัสดีลุงๆป้าๆนะอาทุกท่านนะครับผมวันนี้เข้าสู่โหมด Fishing พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้ยเซียนซุ่มส่องหมายวันนี้จะมา ส่องหมายข้างทางนะครับ ติดถนนนะ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกบยางธรรมดานะครับผมอย่างก่อนอื่นเลยขอใส่แว่นเก็บทรงแล้วก็ตีปรับคอน spool ปรับหน่วงแม่เหล็กให้เข้ากับสถานการณ์เหยื่อนะครับผม สักครู่สักครู่แป๊บหนึ่งขอ test ก่อนนะครับ มาถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นก็ขอบอกก่อนเลยว่าแว่นนี่เก็บได้เฉพาะสายตานะครับผมแต่ส่งนี่เก็บกับสายตาคนอื่นไม่ได้จริงๆนะ อันนี้ผมตั้งใจมาลองเหยื่อนะครับผม test การตีนะครับผมมาตั้งค่า เข้าโหมด spool โหมดแม่เหล็กนะครับนี่สถานที่จริงคือตรงนี้ครับที่ผมจะมาลองให้ดู ค่อนข้างรกครับรกมากเลยเสียงงูด้วย มาดูว่าจะมีตัวกันหรือเปล่า ไปชมกันเลย ต้อง ขออนุญาตนะครับ ไม่รู้อะ เจ้าทงเจ้าที่เจ้าของ เดี๋ยวลองตีตรงช่วงนี้กัน แต่ปลาน่าจะเข้าถึงยากนะเนี่ย ไม่มีปลาขึ้นเลย โอ้น้ำแห้งจัดเลย โอ้ยากนะมันเหมือนไอ้นี่มันขึ้นเยอะเกิน โอ้โหยังหนา หนาแบบหนาจัดเลยอะ <laughs> หาน้ำยากอะ อาจจะมีปลาหลงเหลืออยู่นะผมว่า เขย่าหน่อย ดูไม่มีร่องรอยแบบปลาขึ้นเลยนะ ว่าน่าจะมีเด็กมาเล่นหมดแล้ว ค่อยๆขอนะครับค่อยๆขอ ยอมลางานตอนเช้า ลางาน2ชั่วโมง เพื่อที่มาเช็คตรงนี้ คือผมขับผ่านบ่อยแล้วครับ ก็เลยเห็น ก็แบบลองแวะเข้ามาดู น้ำกระเพื่อมเงี้ย ไม่มีร่องรอยแบบปลาขึ้นเลยนะ เห็นหนวดปลาดุกไหม มีปลาดุกด้วย เชื่อว่าปากทางนู้นน่าจะมีอยู่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปถึงหรือเปล่า ลองเข้าไปขยับเข้าไปอีก เหมือนใต้น้ำไม่มี เหมือนไม่มีที่ให้ปลาวิ่ง เหมือนแบบว่ามันแข็งทื่อไปเลยข้างล่าง นี่มันเยอะ รากแหน จอกแหน เนี่ยไม่เจอหนวดด้วย มันจะเป็นหนวดปลาดุกเหรอ มันปลาดุกจะเยอะอะ นี่นะฮะ คือผมจะขอบอกก่อนเลยครับว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นพวกจอกแหนเนี่ยเขียวๆเนี่ย แต่ด้านล่างเนี่ยครับ ประเด็นอยู่ที่ด้านล่างเนี่ยครับ จะเป็นพวกหญ้ารากไม้อะไรต่างๆเนี่ย คือซึ่งถ้าปลากัด ปลาไม่มีทางลากไปแน่นอน หรือว่ากัดข้างบนเนี่ยคือลากลงไปข้างล่าง มันเกี่ยวอะไรนิดหน่อยปลาก็คายแล้วครับ ผมยังจับจังหวะมันไม่ออกครับ คือกัดปุ๊บเลยต้องเสี่ยงวัดเลย รอบหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะไปแก้มือนะครับ เราชมคลิปต่อกันเลยครับ
ดูสิ PE จะขาดนะ โอ้โหสายไม่ดีเลยสายเนี่ย เล่นปลาไม่ได้ฮะ เล่นไซส์ใหญ่ๆนี่ขาดเลยฮะ นี่มันมีเสียงปลาขึ้นอยู่ คิดว่านู่นอ่ะสุดนู่นอ่ะน่าจะมีตัว เดี๋ยวลองขยับเข้าไปหน่อยนะ
เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปผ่านกันนะครับผมรอชมกันต่อไปนะเพราะว่าเริ่มมีหวังแล้วว่าที่เนี่ยมีปลาแน่นอนเพราะว่าผมเห็นหนวดขึ้นมาอย่างน้อยมันต้องมีปลาดุกมีปลาดุกมันต้องมีปลาช่อนครับ
อันนี้อาจจะได้สักตัว
ถ้ามันมีปลามันต้องมีปลาครับผมรอดูต่อไป
ปล่อยมันปล่อยก่อน เล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กมันก็อยู่นี่แหละไม่เป็นไรหรอก กัดแบบระแวงอ่ะ เนี่ยกัดใกล้ๆเนี้ยตรงเนี้ย กัดไม่โดนกัดไม่โดน กัดไม่โดน มีไซส์อยู่ กัดไม่โดนว่ะ กัดไม่โดนว่ะ เชื่อผมยังคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า ผมมันกัดไม่โดน นะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ กบตาบอด เร็วเกินไปนะ รอเร็วดู เนี่ยกัดไม่โดนอ่ะ เล็กแน่เลย เห็นปะ มี2ตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ เนี่ยตรงเนี้ย คนละตัวกันนั้นเนี่ยอันนี้ปากเล็กเนาะตอนแรกกับปากใหญ่ อยากเห็นตัวมากเลย มี2ตัว จะลองขยับอีกหน่อยหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ มาดีนะครับ ไปแล้วนะ โอ้โถเอ้ยไปแล้ว หลุดไปแล้วเป็นอย่างไร ไปแล้ว ไม่เห็นมันวิ่งไงมันกัดแล้วมันหายไปเลย ตัวใหญ่อะ อุ้ยตัวเริ่มเลยอ่ะ ปลาดุกปะวะ วะ เห็นปะ มันแล้วเลย ต้องเล่น action เร็วว่ะ เล่นช้ากลับไม่โดน ข้างบนผมมีต้นไม้กิ่งไม้อยู่ มันเยอะอยู่นะปลาดุกก็เยอะ กัดแล้วมันก็ไปแล้ว อุ้ยหลุดหลุด อุ้ยหลุด หลุด โอ้ยขึ้นมาแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ยวันอะไรวะเนี่ยวันจะไม่ได้แปล มันขึ้นมาแล้ว มันลอยอีกแล้ว ตัวเนี้ยไอ้ที่มันฉกเราตัวแรกๆอะจำได้ไหม เหลือง ตัวขวา อ๋อเนี่ย กบไม่ดีเว้ยโทษกบ กบไม่ดี ผมก็มีเวลา2 ชั่วโมงแล้วก็จะได้เวลาแล้ว ต้องกลับแล้วครับ ทำงานวันนี้ มา แล้วมีอีกตัวหนึ่ง ตัวเมื่อกี้มีไซส์อยู่นะครับ แต่ไซส์เล็ก <laughs> ตรงนี้ก็น่ามีตัวอยู่ คือตรงนี้ไม่มีคราบปลาขึ้นเลยนะ น่าจะไม่มีตัว เฮ้ยมีอยู่นะ มีอยู่นะ เป็นปลาอะไร เฮ้ยมี มีว่ะ มีว่ะ เมื่อกี้มันกัดเห็นไหม ได้เวลาเข้างาน เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันมีตัวใหญ่ที่หลุดออกไปอะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตัวนั้นกัน รออีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ตัวนั้นก็น่าจะปากหายพอดี แต่ตรงนี้ดูแล้วน่าจะเหมือนจะไม่มีตัวเลยนะ เพราะว่าน้ำข้างล่างค่อนข้างแข็งทื่อเลย ดู คือตีลงไปนี่ไม่มีแรงกระทบอะไรเลย ไม่มีแรงกระทบว่าเป็นน้ำเลยนะ นะครับ นี่ก็หมดเวลาแล้ว <sighs> โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวไว้อีกสักประมาณ 7 วันถึง 14 วันนะ เดี๋ยวค่อยมาอีกทีหนึ่ง2 อาทิตย์ก็ได้ แล้วเรามาเช็คกันดูใหม่ว่าจะเป็นยังไง นี่ก็ให้ดูแค่พลางๆ ต่อให้ได้ผมก็ไม่ได้เอากลับบ้านหรอกนะ ถ้ามันได้อะ คือผมต้องเข้างานด้วยไง ไม่อยากให้ นี่ ดูทาง โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ ลกไหม